ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับนี่ครับผมพามาชมนะครับแมงแมงดานะครับที่นี่เขารับซื้อแมงดาแบบไม่อั้นนะครับแมงดาเนี่ยเขารับซื้อมาจากแหล่งที่เลี้ยงแล้วก็แหล่งธรรมชาตินะครับเดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับพี่พี่นุ้ยพี่นุ้ยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาแนะนำตัวนะครับ
อ่า พี่นุ้ยนะคะ อยู่ไอ้นี่บ้านบ้านโนนศาลาจ้ะตำบลแก้นเหลือง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นเฮาจ้า
ครับอันนี้แมงดานี่เขาเอามาที่ใส่ครับคือหลายกว่านี่
แมงดาเนาะค่ะ นี่ก็รับซื้อจากชาวบ้านที่เขาดักเอานำทุ่งนานี่ค่ะ
ครับ
ตามอำเภอต่างๆ ที่มันออกตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็
ครับ
รับซื้อจากอ่าเกษตรกรที่
ผู้ที่เขาเลี้ยงนะ
ที่เพิ่นเลี้ยงอะค่ะที่เพิ่นเพาะเลี้ยงแมงดานี่ค่ะ
โอ้เนี่ย แมงดานี่มันเลี้ยงได้แม่นบ่ครับ
เลี้ยงได้ค่ะ เลี้ยงอาหารของมันก็ตามธรรมชาติอะค่ะ
ครับ
เราก็คิดเบิ่งว่าอยู่ในทำทุ่งนาเรานี่
อืม ครับ
ช่วงเนี่ยแมงดาวางไข่แนะนำให้เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในช่วงนี้ค่ะมันวางไข่เนาะ
ครับ
เวลาเราไปรับซื้อจากไอ้บ่อที่เพิ่นเลี้ยงอะค่ะ
อืม
เราก็สิช่วงนี้น่ะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการแพร่พันธุ์น่ะค่ะ เพราะว่าแมงดามันไข่อะค่ะ นี่ อันนี้คือ
อ๋อ
นี่ค่ะไข่แมงดา อันนี้คือไข่ออก
อัน อันนี้ถ้าเขาไข่เขาจะไปขยายพันธุ์เลยมั้งครับ
ไข่ออกมา แม่นค่ะ มันก็จะไข่ออกมาแบบนี้
อ๋อ ถ้าเกิดว่าเขามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปตอนนี้คือว่าเขาสามารถวางไข่ได้เลย
แม่นค่ะคือตอนนี้เหมาะที่สุดในการเพาะพันธุ์แมงดา
ครับ
จ้ะ
พอเขาเอ่อฟักออกมาแล้วนี่จัก ปีเขาถึงสามารถจับได้ครับ
บ่ถึงปีค่ะ ประมาณหก
ครับ
เดือนค่ะ
ครับหกเดือนก็จับได้เลยเลย
หกเดือนจับได้แล้ว
ครับ
หกถึงเจ็ด เดือน
โอ
แล้วไข่อะค่ะ
้
ที่มันออกมาแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
นี่ถ้าไข่ออกมาแล้วมันมันจะไปเกาะอยู่ตามตาม
ต้นไม้
ต้นไม้ตามพืช
ครับ
ที่เราใส่ให้เลี้ยงเขาไปนะคะ
เออ
แล้วประมาณ อ่า ประมาณ แปดถึงสิบ วัน
ครับ
มันจะเพาะออกมาเป็นตัวเลยค่ะ
อืม
ตัวเขาจะเพาะแตกออกมาเป็นตัวไต่ออกมาออกมาเลยค่ะค่ะ
ครับ สำหรับผู้ใดที่ว่าอยากเอาแบบว่าแมงดานะครับเขาเรียกว่าแมงดา
ค่ะ แมงดา อันนี้ตัวผู้ค่ะไว้สำหรับ
อันนี้ตัวผู้
ไว้สำหรับทำน้ำพริกค่ะเฮ็ดน้ำพริกสิมีกลิ่นหอมกลิ่นไอ้ภาษาไอ้ภาษากลางเนาะภาษาคนใต้ว่าฉุนดีไหมน้องฉุนดีไหมนี่ค่ะ
ครับ
นี่ของแท้ฉุนแท้ค่ะกลิ่นหอมแมงดาผู้จ้ะ
ตัวผู้ ครับอ๋อส่วนตัวเมียสิหอม
จ้ะ แล้วตัวเมียอ่าตัวเมียนี่ค่ะสิไว้สำหรับเอาไปทอดกินเอาไปคั่วกินจะมีไข่ค่ะอันนี้แกะให้ดูค่ะ
ครับ อ่ะ เอาแกะไอ้เบิ้งเลยเอา
อันนี้ก็คือตัวเมียไข่นะคะ
ครับ
ไข่ นี่นะคะ ว้าวอันนี้เอาออกจากช่องแข็งไหมมันก็จะแข็งๆจักหน่อย
ครับอ๋อแข็งยังสีเล่นมาครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ไข่เต็ม อันนี้ก็ไข่นะคะ อันนี้ก็ไข่ด้วยนี่เหลืองเหลืองๆนี่ค่ะ
อ่า
เหลืองๆเลยค่ะ
ครับก็คือพวกนี้คือว่าแยกเป็นตัวผู้ตัวเมีย
แยก ใช่ค่ะ แยกแล้วค่ะ อันนี้ตัวตัวเมีย
ครับ
อันนี้ อันนี้ตัวผู้ไปเฮ็ดน้ำพริก
ครับ
ค่ะ
เอาเราขายยังไงนี่
ขายตัวเมีย
อันนี้เท่าไหร่อ๋อ
ตรงนี้อะค่ะ
ถุงนี้เท่าไหร่กี่ร้อยตัว
หนึ่งร้อยตัว ตัวละยี่สิบเอ็ดบาทค่ะตอนนี้
ก็คูณไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวเมียล่ะ
อันนี้ตัวไข่นะคะ
ครับ
ตัวละยี่สิบห้าบาทค่ะ
ครับ
จ้ะ
ตัวละยี่สิบห้าบาท
ใช่ค่ะ ตัวไข่นะคะไข่แน่นเต็มท้องรับประกันไข่ทุกตัวค่ะ
ครับ เขาจะเอาไปทำอะไรตัวนี้ไปทำ
เขาจะเอาไป
อาหาร
ไปกินอะค่ะสำหรับคนที่มักกินแมงดาทอดกินไปคั่วเป็นเป็นกับแกล้มก็ดีเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะจ้ะ
ทอด ทอดแก้มเนาะ <laughs> ครับนี่ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เนาะ
ค่ะติดต่อมาได้ค่ะ
ครับนี่ครับ พ่อแม่พันธุ์ก็มีนะครับที่แบบว่า อ่าเป็นเขาเรียกเป็น
สำหรับสำหรับทำน้ำพริกจ้ะ
ก็มีสำหรับเอาไปทอดทำอาหารก็มี
ก็มีสำหรับเอาไปทอดไปทำอาหารไปกินเป็นกับแกล้มกับข้าวก็ได้ค่ะ
ครับผมผู้ใดที่สนใจอยากเอาแมงดาไปเลี้ยงนะครับสามารถติดต่อในช่องทางใดได้ครับ
มีค่ะ ค่ะ อ่า เบอร์โทรค่ะ
ครับ
ศูนย์เก้าสี่แปดสองเก้าเก้าหนึ่งแปดเจ็ดค่ะ
ครับ
แล้วก็อันบอกได้บ่ของป้า
ได้ครับบอกเลยครับ
ค่ะอ่า เฟซบุ๊ก นะคะ
<laughs> ครับ
อ่าอาทิตย์คิดเห็นค่ะแล้วก็ธัญรัตน์รัตวันคิดเห็นนะคะตามช่องทางใต้คอมเมนต์พี่เพิ่นได้เลยค่ะ
ครับ ครับ ช่อง ครับผมนี่ครับแมงดาครับผู้ใดที่สนใจอยากไปเลี้ยงนะครับ
เนาะขออนุญาต ค่ะ
ชมคลิปผมนะครับ สามารถเลี้ยงไปด้วยกันได้นะครับ